ปตทกับนิโคปตทเขาอยากต่อยกับนิโคใช่ไหม คนเมื่อกี้ถามดีมากเลยปตทกับนิโค ผมมาแฟนคลับแก๊งสุกี้หม้อรวมผมเชียร์ปตทนะถ้าเจอนิโคอ่ะ ผมเชียร์ปตทแต่ว่า นิโคเก่งจังเลยอ่ะแค่รู้สึกว่านิโคเขามีความแปลกตรงที่ว่า ไม่รู้ไปเอาแรงมาจากไหนมาน็อกเอาท์คู่ต่อสู้แต่น็อกเอาท์คู่ต่อสู้บ่อยจนผมรู้สึกว่าคนคนนี้มีมีบางอย่างมีอะไรบางอย่างที่แบบน็อกคู่ต่อสู้เก่งเหลือเกินแต่ว่ามารู้สึก โหสุดยอดอะไรเงี้ยมาตอนตอนที่เขาสู้กับ สิทธิชัย แล้วเขาเหนือกว่าสิทธิชัยแบบ เหนือกว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะแล้วโดยเฉพาะตอนจบมาจบด้วยการน็อกเอาท์อ่ะผมมาโคตรลุ้นเลยว่าปตทมาใหม่ๆเนี่ยวันจะป้อนใครให้คือเราชินกับการที่ปตทน็อกเอาท์คู่ต่อสู้แต่ว่าเราเห็นแล้วว่าการมาอยู่ในวันเนี่ยมันยากจริงๆนะดูเต็งหนึ่งดิ มาไฟต์แรกก็เจอของหนักเลยมาเจอไฟต์สองก็เจอของหนักอีกเกือบไม่รอดนะแต่โชคดีที่ไหวพริบของเต็งหนึ่งดีอยู่ แล้วก็หาจังหวะแล้วไม่ปล่อยให้จังหวะมันสูญเปล่าปตทไม่มีทางแบบเจอตัวอ่อนๆอะไรไม่มีทางเด็ดขาดเลยเพราะว่า มันมีคนเคยทำคลิปผมจำไม่ได้ว่าช่องไหนแต่ว่ามันมีคนเคยทำคลิปว่า ใครก็ตามที่เป็นแชมป์มาจากเวทีอื่นแล้วมาอยู่ในวันเนี่ย วันจะส่งตัวเป้งๆไปจัดการ คุณเห็นด้วยไหม อันนี้แบบเราเราเดากันเล่นๆเฉยๆนะแต่ตัวเป้งๆจะมาเพื่อจัดการแชมป์จากเวทีอื่นอะแชมป์ เค วัน อ่ะโยสะ โยสะมาปุ๊บเป็นแชมป์ เค วัน มาใช่ไหมวันจะไม่เอาตัวแบบอ่อนๆเข้าสู้วันจะส่งใน ชื่ออะไรแล้ววะ อาร์ตมานอฟ เขาส่งอาร์ตมานอฟไปจัดการเว้ยอาร์ตมานอฟโคตรเก่งเลยแล้วสถิติโคตรสวยหรูเลย แล้วผมก็เลยคิดว่าเห็นไหมแชมป์ เค วัน มาปุ๊บเจอของแข็งทันทีเจออาร์ตมานอฟ ปตทเข้ามาใหม่ โดนของแข็งแน่เลยปตทเคยให้สัมภาษณ์ในช่องของอาจารย์ศิลป์ใช่ไหมอาจารย์ศิลป์สมุทรบอกว่า อยากเจอกับนิโคป่ะมีสิทธินะ ถ้าปตทเจอนิโคเนี่ย เดี๋ยวผมดู ความเห็นก่อนแล้วกัน ปตทเจอนิโค อ่ะผมดูก่อนว่า คนอื่นคิดยังไงใครจะชนะดีกว่า